ท่านเกียรติศักดิ์
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมนายเกียรติศักดิ์ ส่องแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตเลือกตั้งที่ 5 อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีพรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานสภาที่เคารพครับเรื่องที่ผมนะครับ นำเข้ามาหารือในสภา ในวันนี้นั้นเป็นเรื่องความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับใน เทศบาลเมืองลาดสวาย และเทศบาลตำบลบึงคำพร้อย ต่อกรณีน้ำประปาครับ พี่น้องประชาชนในเทศบาลดังกล่าวนะครับเมืองลาดสวายและ บึงคำพร้อยนั้น นะครับเป็นเทศบาลขนาดใหญ่มีพี่น้องประชาชนอยู่อย่างหนาแน่นนะครับมีชุมชนนะครับที่เกิดขึ้นใหม่ๆจำนวนมากมาย แต่ปัจจุบันนี้นะครับไม่มีน้ำประปาใช้หรือที่มีนั้นก็ นะครับมี ไม่เพียงพอ นะครับความดันของน้ำนั้นนะครับอ่อนมาก นะครับ พี่น้องยังใช้น้ำ บาดาลนะครับซึ่งใช้กันมานานกว่า 20 ปีนะครับณขณะนี้ นะครับ ระบบของน้ำบาดาลก็ เสื่อมเสียไปตามสภาพเพราะนั้นพี่น้องประชาชนเดือดร้อนเรื่องน้ำประปามาก จึงขอให้ทางการประปาส่วนภูมิภาคนะครับจังหวัดปทุมธานีได้ขยายเขตประปาและเพิ่มแรงดันน้ำนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับในเทศบาล เมืองลาดสวายและ เทศบาลตำบลบึงคำพร้อยนะครับเพื่อให้พี่น้องได้รับนะครับประโยชน์จากการใช้น้ำนะครับได้สะดวกมากยิ่งขึ้นขอกราบขอบพระคุณครับ